สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ว่าที่ภรรยาเสนาหอยเตรียมขึ้นแท่นคุณนายวินฟาร์ม ทราบกันดีนอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว สองคู่ซี้คนดังอย่างเสนาหอยเกียรติศักดิ์อุดมนาคและวิลลี่แม็กอินทอชยังหันไปเอาดีทางด้านการเกษตรด้วย โดยทั้งคู่ลงทุนทำฟาร์มของตัวเองในชื่อวินฟาร์ม ตั้งใจให้เป็นอีกหนึ่งงานหลัก ปลูกผักจัดสวนอย่างจริงจังบนเนื้อที่กว้างขวางกว่า 10 ไร่ที่มาพร้อมกับความร่มรื่น อกหักรักพังมานักต่อนักเลยประกาศเป็นแน่นหนักว่าจะไม่รักใครอีกนอกจากตัวเอง ต่อมาพอมาเจอน้องหนูเค้กส้มแล้วนั้น ทุกๆอย่างที่เคยลั่นเอาไว้ก็มลายหายไปในพริบตา ซึ่งล่าสุดอยู่ๆเจ้าตัวก็ออกมาบอกว่านี่ๆผมมีแฟนแล้วนะ ชื่อน้องเค้กส้ม แถมคบกันมากว่า 2 ปี เปิดตัวแล้วจ้า คว้าหัวใจสาวสวยหน้าใสไว้ในอ้อมอกจนได้ คนนี้นะแว่วๆมาว่า หนุ่มหอยเขามองอนาคตไกลถึงขั้นแต่งงานเลยทีเดียว น้องเค้กส้มหวานใจดีกรีนางงาม ก่อนหน้านี้แอบคบแบบเงียบกริบอยู่นานตั้ง 2 ปี ตอนนี้มั่นใจแล้วว่าเดินหน้าต่อได้ เลยสบายใจที่จะ grand opening เลยอาสาพาไปส่อง ต้องบอกเลยว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดา เธอเป็นถึงผู้เข้าประกวดนางสาวไทย เป็นคนมาดมั่นพอตัว ชอบท่องเที่ยว และถ่ายภาพสวยๆ มาอวดในโลกโซเชียลเสมอๆ แถมยังเป็นเจ้าของเพจท่องเที่ยวอีกต่างหาก เธอคนนี้ครบมากๆ ขอขอบคุณข่าวจาก Daily Life Express ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะฮะ ขอบคุณครับ